เอาพี่น้อง นี่นะครับเนาะ ผักขี้เหล็กยอดงามเลยพี่น้องมื้อนี้ เอาไปแกงผักขี้เหล็กให้พี่น้องเบิ่งกันนะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเก็บผักขี้เหล็กเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ หากินตามฮั้วตามสวนนี่แหละพี่น้อง <laughs> เอา หาได้ไปต้มเนาะพี่น้องเนาะ วิถีอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บยานางมานี่ครับบัดนี้ ใบยานางนะครับบัดนี้ นี่เขาเรียกว่าใบยานางนะครับเนาะ เอาไปคั่นพี่น้อง เอาไปคั่นเอาน้ำเนาะครับ ไปแกงผักขี้เหล็กเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ เอานำฮั้วนำสวนเฮานี่แหละพี่น้อง ปลอดสาร ปลอดสารกว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยอดงามเลยครับ นี่ พี่น้องเอาไปเกลี่ยๆนะครับเด้อ ยามเก็บ นี่นะครับ เอานี่พี่น้อง เดี๋ยวสิไปคั่นยานางนะครับบัดนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ มื้อนี้บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ มีโอกาสกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เอาเมนูมาฝากพี่ต่อน้องครับ มื้อนี้เป็นเมนูนี่ครับ แกงผักขี้เหล็กเด้อพี่น้องเด้อ สี่ก้อนเนาะครับเนาะ เพิ่นต้มไว้ให้แล้วนะครับเนาะ ก็มีน้ำยานางนะพี่น้องเด้อ มีน้ำยานาง แล้วก็มี มื้อนี้แกงใส่หนังเนาะครับ หนังไปเปื่อยเลยครับ ต้มเปื่อยเนาะครับเนาะ หนัง แล้วก็มีนี่เนาะ พี่น้องสิตำบักพริกเด้อมื้อนี้เด้อ ตำบักพริกกับกระเทียมเนาะครับ ใส่กันเลย เอาเนาะครับ เรียบร้อย นี่ ใส่นี่เลย ใส่ลงไปเลยพี่น้องเด้อ เขาต้มแล้วเนาะครับเนาะ นี่ ใส่น้ำย่านาง น้ำยานะพี่น้องเด้อเนี่ย ใส่ลงไปเลย ขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลาแดกพื้นบ้านนะมื้อนี้ นี่ น้ำปลาแดกนัวคัก ผู้เฒ่าเพิ่นต้มอยู่บ้านเด้อพี่น้อง น้ำปลาแดกแม่เฒ่า เอานี่ หนอนตัวใหญ่พี่น้อง มันค่อยแม่นปลาแดกแท้ ปลาแดกบ้านแท้ เอา เดี๋ยวบัดนี้ก็สิใส่ไปเลยเด้อพี่น้องนะ สูตรนี่ อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรมาได้ มักแนวใดเฮ็ดแนวนั้นพี่น้อง เอา เดี๋ยวจะไปตั้งไฟเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ เดี๋ยวจะค่อยปรุงเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยก่อน ต้ม เอานะครับพี่น้อง เฮาต้มได้เวลาแล้วพี่น้อง เฮาก็ใส่ ผมใส่นี่ไปแล้วนะครับ ใส่ผงชูรส น้ำปลานะครับ น้ำปลาแดกเข้าไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ผมก็สิใส่ผักหอมบัว ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยเด้อพี่น้องเนี่ย สีสันนะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิตักหนังให้พี่น้องก่อน เดี๋ยวละ ภาพยนตร์ก็กำลังเปื่อยๆพี่น้อง เอา เดี๋ยวไปเบิ่งตอนกินเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มาพบมาพ้อกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal นะพี่น้อง ครับ วันนี้นะครับ มีโอกาสกลับบ้านนะพี่น้องเนาะ เก็บผักขี้เหล็กมาต้มมาแกงให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ แกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัวเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ เลยเด้อพี่น้องเลยเบิ่ง เห็นพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เนาะครับเนี่ย เหนียวตุยๆ เลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ครับ มื้อนี้ได้ที่เด็ดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นส้มต่อนนะครับ นี่ส้มปลา น้องนุ่งเอามาฝากนะครับ จากจังหวัดจันทบุรีนะครับ มื้อน้องเพิ่นมาหา กำลังเอามาเปิดกินพี่น้อง มาแซ่บๆ กันพี่น้อง ผักก็มีบักถั่วนะครับ มีหัวหอม มีใบบัก เขาเอิ้นใบหยัง ผักกระโดนบ่พี่น้อง นี่ เอาแซ่บๆ กันนะพี่น้องเด้อ บัดนี้ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จวดๆ เลยพี่น้อง บรรยากาศลมหนาววีๆ คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ <laughs> มา มาแซ่บๆ นำกันนะครับบัดนี้ จวดๆ คักขนาดพี่น้องเอ้ย ส้มต่อนพี่น้อง ส้มปลา แซ่บคัก บ่ได้กินโดนเลยพี่น้อง ส้มปลาเนี่ย ส้มต่อน ส้มปลาขาว โอ้ แกงผักขี้เหล็ก แกงเองพี่น้อง แซ่บคัก ส้มปลาก็ได้ ไม่ธรรมชาติ
ตอนเที่ยงก็คือไก่ย่างไปกิน
ครับ หนัง งัวเปื่อยๆพี่น้อง โอ้ ลูกโดดนี่เผ็ดครับพี่น้องเอ้ย ได้การได้การ บรรยากาศลมหนาววีวีพี่น้องเอ้ย ส้มตอน ย่างกระเสียบพี่น้อง ลมแห้งพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องเป็นแล้วครับหนาววะ แกงเองกินเองเลยพี่น้องเอ้ย สายขม <laughs> ผักกระโดน กับกล้วยปลาเนาะพี่น้องเนาะคืออีกคักหน่อยเนาะผักกระโดนหนึ่ง นี่เอาส้มปลาไปก่อน เสียบคือเอา พี่น้องเอ้ย แซ่บๆกันเลยพี่น้องเด้อ ใส่ขม อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดพี่น้อง มื้อนี้ก็สิบ่แม่นได้ เดี๋ยวฟืนนี่บ่พี่น้องมื้อนี้ บ่ต้องปอกดอก คุยจักบาดกันนะ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ทางบ้านพี่น้องเป็นนะครับ ลมบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ดูแลสุขภาพด้วยครับเด้อ ทางบ้านจ่าชาติเนี่ยลมวีๆเลยพี่น้อง ภาพยนตร์ จักสิเฮ็ดเมนูหยังให้พี่น้องเบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย มันคือแล้งคือแห้งเนาะพี่น้องช่วงนี้ ปลาเพิ่นก็สูบเริ่มสิหมดแล้วอยากกินต้มเอียนว่าซั่นพี่น้อง ต้มเอียนกับต้มอึ่งนะครับคันผู้ใดมีอึ่ง คอมเมนต์บอกผมเลยพี่น้องเด้อ ผมอยากอีหลีพี่น้อง คือสิแซ่บ ต้มใส่ใบม่วงไหมพี่น้อง นำแกงผักขี้เหล็กก่อนพี่น้องเอ้ย เข้าท่า ครับ ทำยังไงเพื่อพี่น้อง FC เนาะ สุดยอดพี่น้อง เอาเดี๋ยวหวานเขาจังน้อยพี่น้องเลย หวานเขาจังน้อยก่อนกล้วย ก็ดีกลับมาบ้านสุกพอดีพี่น้อง อีกหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เขาท่าพี่น้องมาเนี่ยบรรยากาศ ยามมื้อเช้าเลยพี่น้อง ก่อนไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ ลืมกินเลยพี่น้องเลยหอม เอา เรียบร้อยครับพี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้นะครับจ่าชาติทุ่งกุลาก็เอาเมนู อาหารอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ อาหารบ้านๆนะครับบ่ว่าสิเป็น ส้มปลานะครับเป็นส้มตอน น้องเพิ่นเอามาฝากนะครับจากจังหวัดจันทบุรีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่น เอามาจากบ้านเพิ่นบ่ได้อยู่จันทน์นะพี่น้องเด้อ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่จังหวัดจันทน์นะครับเนาะ เพิ่นเอามาฝาก กับแกงผักขี้เหล็กบ้านๆเนาะครับเนาะหาเก็บน้ำหัวน้ำสวนพี่น้องเฮา <laughs> เอาเพิ่น ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal นะพี่น้องเนาะ ขอกราบขอบพระคุณหลายๆที่ให้กำลังใจจ่าชาติมาโดยตลอดนะครับเนาะ สำหรับวันนี้จ่าชาติสิจากลาพี่น้องไปเท่านี้มาพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะว่าสิเป็นเมนูหยังก็ขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพร่างกายด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งกุลา ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สิจากลาพี่น้องไปเท่านี้สวัสดีครับ